แหกปากชิม
One, two, three, come on!
ครับสวัสดีครับ FC ครับวันนี้นะครับผมอยู่ตลาดเปิดท้ายดุสนนะครับ เราจะมานะแหกปากนะครับโรตีพิซซ่านะครับ จะเป็นอย่างไรนะ เดี๋ยวเราไปแหกด้วยกันเลยครับ FC ครับและตอนนี้นะครับผมมาอยู่ที่โรตีพิซซ่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับและซ้ายมือของผม FC ดูความแน่นปังนะครับของโรตีพิซซ่าได้เลยนะครับ
ครับ นี่นาตาลีของ จัด
ครับ FC ครับตอนนี้ครับเรามานะ ยัวกันสดๆที่หน้าร้านเลยนะว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ เป๊ะเวอร์ ปังมาก FC ครับ ร้อนถึงเข้มถึงเครื่องนะ เนื้อเน้นๆนะ FC ครับ ในส่วนของโรตีพิซซ่านะครับ กิโลละนะกิโลละ95 บาทถ้าครึ่งกิโลนะ50 บาทนะแล้วก็เรายังมีนะเมนูเพิ่มคือ มัตตบะถ้าเป็นมัตตบะนะครับ เนื้อนะ35 บาทถ้าเป็นไก่นะครับ30 บาท กินพร้อมกับ อาจารย์นะเน้นๆเลยนะ
อากาศ ไส้ทะลักกันเลยทีเดียว
ครับดีครับ ย้ำนะครับ โรตีพิซซ่าเขานะครับ ไส้ทะลัก เนื้อเน้นๆเลยนะ ย้ำนะอร่อยมากนะ confirm เลยครับ
เปิดทุกวันไหนบ้างครับ
ทีนี้นะครับ สำหรับ FC ของ นะบางยีนะครับเรามีที่ไหนบ้างเสาร์อาทิตย์นะครับ FC ครับตลาดเปิดท้ายดุสนนะวันอังคารนะครับตลาดเปิดท้ายคอนโดนแล้วก็วันจันทร์นะบายพาสในตัวเมืองสตูลนะครับ อร่อยเวอร์นะครับ ถึงเครื่องเน้นๆ FC ดูนะครับในถาดนะครับ ที่ผมชิมวันนี้นะครับเป็นโรตีพิซซ่านะครับรวมมิตรทะเลนะ ย้ำว่าหมึกกุ้งนะทะเลทั้งหมดกระโดดออกมาจากนะโรตีพิซซ่าเลยนะครับ แซ่บเวอร์มากครับ ครับ สำหรับวันนี้นะครับ FC ครับยังไงนะครับพี่ดูนะครับฝากร้านในดวงใจอีกหนึ่งร้านนะย้ำว่าคุณมาตลาดนะเปิดท้ายดุสนถ้าคุณไม่มาถึงนะโรตีพิซซ่าบางยีสรุปคุณยังมาไม่ถึงนะเปิดท้ายดูสนในวันเสาร์อาทิตย์ถ้าคุณมาแล้วคุณต้องมาลองนะโรตีพิซซ่าของเรานะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ